สวัสดีครับวันนี้เรามาจวดกัน วันนี้มาจวดกัน
อะไร
วันนี้มาจวดกัน ก็
เอาอะไรกูฟังเพลงอยู่นี่
ไม่มีอะไรเยอะวันนี้ก็มากินอยู่ร้านป้า ร้านประจำนี่แหละ
เฮ้ย
ร้านประจำก็
จะเอาแบบไหนเอาใจหรือว่าเอาใจแบบไหน
มากับ ทีมงาน
เน่า
อันนี้ช่างแต่ผมครับ อันนี้ช่างแต่ผมก็ถ้าใคร
โว้ย
อยู่แถวนี้ก็แวะมาได้ครับ อยู่ที่ของพุทรา อยู่ของพุทราอันนี้ พี่ออสอันนี้พี่ออสครับพี่ออสพี่ออสอันนี้ก็
เข้ามาตื่นแล้ว
มาเจอกันได้ครับพี่ออส พี่ออส พี่ออสนี่เป็นช่างถ่ายรูปก็
เชฟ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 
ครับเป็นเชฟทำอาหารให้กินก็นี่นะครับเนี่ยเมนูนี้นะเมนูนี้ครับก็
เอาเหล้ามาดิ
มีอะไรเยอะครับเมนูนี้ก็
กูน่ะหัวแท้
เยอะอยู่ เยอะอยู่
น้องก็ซื้อให้นะ
วันนี้มีสาวสวย
ไม่เอาเฮ้ยกูกินเหล้าน้องกูปากกันเนี่ย
วันนี้มื้อนี้
วัวต้องเลี้ยงน้องเขาไม่ให้น้องมันช่วย
มีสาวมื้อนี้มีสาวสวย มีสาวสวยมานี่เราให้โมศึกษาสวย สวย
มั่วนะพี่
เนี่ย
ถ้าน้องซื้อให้กูกินอ่ะกูไม่ได้อายเลยอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวผมทำหนังสั้นเดี๋ยวผมทำหนังสั้นละครเดี๋
กูต้องเลี้ยงน้องใหม่ ไม่เดี๋ยววันหลัง
ยวผมจะให้ติดต่อน้องคนนี้น้องคนนี้เดี๋ยวมาเป็นนางเอกให้
ไม่ถ้าน้องซื้อให้กูไม่กินหรอก
เดี๋ยวมาเป็นนางเอกให้
กินไม่ลงหรอก
มาเป็นนางเอกให้
เออ
อันนี้
พูดอะไรนั้นทำไม่ถูกหรอกพี่ต้องเลี้ยงน้องใหม่ไม่ใช่ให้น้องใหม่ไปเลี้ยงพี่
ผัวเขาเมื่อกี้สวยจบสูเนี่ยจบ
เสียงอะไร
เงาสื่อซะเงาสื่อซะ
โอ้จะให้น้องใหม่ไปซื้อเหล้าพี่กิน
ทีมงานนะ ฝากถึงทีมงานสายจ๊วดทุกคนนะครับ
ทำไม่ได้หรอก
ใครซื้อ
ผม number
จริง
320สายจ๊วด
เออเดี๋ยว
ไม่ใช่ผมบอกแล้ว
ก็ตอนนี้อยู่ร้านป้า
ไม่เอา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 
ก็ มีอะไรครับมื้อนี้มองกันซะมื้อนี้เงินเดือนออก
มันไม่ถูกต้อง เราต้องเลี้ยงน้องใหม่
สวยเงินเดือนออกมื้อนี้ เมียเขาไป ก็เลยได้กิน
โอ้ยเพื่อนจานดิ
ฮะ
ไอ้พูดอะไรผิดพลาดประการใดก็
ไอ้เพื่อน
ขออภัยนะครับผม
ไม่โอนเลย
ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก็วันหน้าเรา นางเอกซะไป นางเอกไหมนางเอกนะเดี๋ยว ถ้าคนไหนที่ว่าติดใจน้องคนนี้เดี๋ยวผมจะเอามาเป็นในช่องผมนะ
รอคุณเนี่ย
ก็ อันนั้นมา ไอ
ได้ผมก็อาบน้ำออกมา
ทักมาครับทักมา
ไปปิด
เสีย
ผมดีใจ
กูหูอยู่สวยเขามีผัวแล้วเอ้ยเขามีเมียแล้ว อันนี้ดี
ไปปิดเนี่ยไปปิดดิ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วบอกเลยแจ๋ว
เลย
แจ๋ว
เดี๋ยว
ขอจบคลิปเพียงนี้ครับผมขอจบคลิปเพียงนี้ครับ
ทำแบบนี้ทำไม่ถูก